เตะแบบต่อๆนะไป มือดีๆเอวามือ
สนาม C นะคะ คู่ที่ 73 74 เด็กหญิงตานิสราช่างคงเด็กหญิงชาลินีบุญเติมนะคะรายงานตัวด้วยค่ะ
ไอ ไอไอ ไอไอขาเขายาวกว่า ไอไอขาเขายาวกว่าบล็อกไม่อยู่ ไหมมันขนาดอะไรวะ เฮ้ย ให้เตะ ให้เตะสองทีอ่ะ แต่เตะหัวจะดีมากเลย
คู่ที่ 74 เด็กหญิงชาลินีบุญเติม
รอก่อน
SP เทควันโดเพชรบุรีสาขาหัวหินนะคะ
ให้ใกล้ๆดิ
เด็กหญิงชาลินีบุญเติม
ใกล้ๆดิ ใกล้ๆ
SP เทควันโดเพชรบุรีสาขาหัวหินนะคะรายงานตัวด้วยค่ะ
ไอ้ โดนนะอย่างนี้ไม่โดน ให้ทำอย่างนี้เมื่อกี้ทำอย่างนี้ เอวาเอวา ดีนั่นแหละนั่นแหละดี ขาหลังทำได้ เอวา มือไม่ได้มาปิดหน้ามือปัดออก
สนาม C คู่ที่ 77 ถึง 85 นะคะรายงานตัว สนาม C คู่ 77 ถึง 85 รายงานตัวค่ะ
เอวาเข้าไป ได้ดิเอา เตะขาหลังด้วยเอวา เตะขาหลังด้วยเอวาเตะขาหลัง โอเค เอวาเตะขาหลังขาหลัง ปอนอายุเท่าไหร่วะ